วันนี้รัฐบาลได้ออกมาเตือนกลุ่มมวลชนว่าอย่าเคลื่อนไหวเพื่อกดดันการทำงานของรัฐบาล รวมถึงทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.เนื่องจากว่าอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายแล้วก็สร้างความแตกแยกในสังคมนะครับ
ค่ะรวมถึงขอความร่วมมือไปยังสื่อมวลชนด้วยนะคะลดการนำเสนอภาพและข่าวที่อาจจะเป็นการยั่วยุให้เกิดการเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ค่ะ
นายกท่านก็เหนื่อยแย่แล้วครับท่านทำทุกอย่างอยู่แล้วครับ
อันนี้กลุ่มการเมืองมีการเคลื่อนไหวอะไรที่ผิดปกติไหมคะที่เห็นต่างจากรัฐบาล
ครับธรรมดาคิดคิดได้แต่ทำไม่ได้ ไม่ได้นะครับผมก็ขอร้องทุกคนที่อยากคิดอะไรคิดไปแต่ทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมทำไม่ได้
อย่าให้ต้องใช้กฎหมายทุกอันเลยนะอย่าให้ต้องใช้กฎหมายอย่าต้องใช้อำนาจอย่าต้องใช้กำลังกันเลยวันนี้ นะวันนี้ก็พูดจากันแล้วก็หาทางออกกันให้ได้ก่อนดีกว่านะแล้วเรื่องที่มันเคยเกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดขึ้นในอนาคตนั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่เราจะเดินหน้าประเทศไปให้ได้ไม่งั้นมันก็เกิดปัญหามาอีกวนไปวนมาไม่รู้จบอ่ะ
นายกรัฐมนตรีขอให้ยุติการเคลื่อนไหวเพื่อกดดันสนช.กรณีพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับเรื่องถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกรณีโครงการรับจำนำข้าวนะครับโดยจะติดตามและดูแลให้ประเทศเกิดความสงบเรียบร้อยต่อไปรวมถึงขอความร่วมมือสื่อมวลชนลดการนำเสนอภาพและข่าวที่อาจก่อให้เกิดการยั่วยุหรือเพิ่มแรงขับเคลื่อนทางการเมืองขึ้นมาอีก นอกจากนั้นนายกยังเชื่อมั่นและบริสุทธิ์ใจในการแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.จึงไม่สนใจเรื่องการขุดคุ้ยที่มาของรายได้จากการขายมรดกที่ดินในขณะนี้ ส่วนการเลือกห้ากรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีวันนี้ได้ชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับจะให้ที่ประชุมเห็นชอบวันพรุ่งนี้ต่อไปรวมถึงรายชื่อในสัดส่วนคสช.อีกห้าคน และเมื่อได้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจากสัดส่วนองค์กรต่างๆสามสิบห้าคนและประธานกรรมาธิการอีกหนึ่งคนรวมเป็นสามสิบหกคนในวันพรุ่งนี้แล้ว ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.จะลงนามแต่งตั้งและหลังจากนั้นจะประชุมนัดแรกในวันที่ห้าพฤศจิกายน รวมถึงได้ประสานกกต.ตั้งศูนย์รับความเห็นประชาชนในการปฏิรูปและยกร่างรัฐธรรมนูญพร้อมกันทุกจังหวัดในสัปดาห์หน้าเพื่อทำการรวบรวมข้อมูลและส่งความเห็นทั้งระบบไปรษณีย์และอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้สปช.พิจารณาต่อไป